สวัสดีพี่ตั้มบอลนะผมโปรแกรมฟุตบอลประจำวันที่ 7 ธันวาคม 2567 นะฮะสำหรับผลงานของเมื่อวานนะผมก็แสดงความยินดีกับคนที่ตามมาด้วยแล้วกันนะฮะไม่ว่าจะเป็นด้านของชุดงาน 3 ชุดงาน 4 นะผมหรือว่าตัวนี้ 2 ตัวนะและก็ผลงานเมื่อวานให้ไป 6 คู่นะฮะก็พลาดไปเพียงแค่ 2 คู่เท่านั้นและก็ 4 คู่เมื่อวานก็ถือว่าเฉดจิ้งกันไปเต็มๆนะผมก็แสดงความยินดีด้วยแล้วกันนะฮะโอเคนะฮะสำหรับวันนี้ผมก่อนที่จะไปรับชมรับฟังเนี่ยฝากกดไลค์นะผมกดแชร์นะผมหรือว่ากดรับ subscribe ให้ผมด้วยแล้วกันนะผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่ต้าเราทำคลิปต่อๆไปนะและก็ใครที่สนใจอยากเข้าครอบครัวด้วยกันนะหรือว่าอยากเข้ากลุ่มมาตามฟุตบอลสดเนี่ยนะฮะก็ตรงนี้เลยลง add ไลน์ @tm78 ไปเลยนะฮะโอเคนะสำหรับวันนี้ลงไปเริ่มทางด้านของคู่แรกเราก็จะอยู่ในศึกด้านของพรีเมียร์ลีกทางด้านของเอเวอร์ตันในครั้งนี้จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของทางด้านของลิเวอร์พูลนะฮะสำหรับคู่นี้ก็ถือว่าน่าสนใจนะฮะขยับไปดูผลงานแล้วกันนะผมว่าเป็นอย่างไรบ้างสำหรับผลงานที่ผ่านมาที่เคยเจอมาและก็เงื่อนไขในครั้งนี้ลิเวอร์พูลยกขึ้นมาอยู่ที่ 1.25 หรือว่าดูดีกว่าเด่งนะฮะสถิติ head 2เกมที่ผ่านมานะผมเป็นทางด้านเอเวอร์ตันเอาชนะไป1เกมนะและก็ลิเวอร์พูลเอาไป1เกมนะผมก็ถือว่านะผัดกันแพ้ผัดกันชนะมานะฮะและก็ผลงานล่าสุดเลยนะผมเป็นทางเอเวอร์ตันที่เอาชนะไปได้2-0เล่นในบ้านตัวเองด้วยทางด้านของลิเวอร์พูลในครั้งนั้นโดนไปแดงไป1ใบเนาะก็โดนทางด้านของเอเวอร์ตันยำไปนะฮะส่วนผลงานทางด้านเอเวอร์ตันนะผม5เกมที่ผ่านมาเนี่ยนะผมก็ชนะเพียงแค่1เกมนะและก็เสมอ2นะผมและก็นะผม และก็แพ้เพียงแค่2เกมได้ผลงานส่วนใหญ่ไปถล่มทางด้านของวูล์ฟแฮมป์ตันไปที่4-0นะก็ถือว่ารวมภาพรวมเนี่ยก็ถือว่ายังไม่ดูดีเท่าไหร่นะสำหรับเอเวอร์ตันฟอร์มชั่วโมงนี้เนาะยังแกว่งๆอยู่นะฮะส่วนผลงานทางด้านของลิเวอร์พูลนะฮะเป็นไงบ้าง5เกมที่ผ่านมาเนี่ยนะยังไม่เคยหลุดแพ้ให้ใครเลยนะแต่ว่าผลงานล่าสุดเนี่ยนะผมไปเสมอกับทางของนิวคาสเซิลไปที่3-3และก็ไปชนะทางของซิตี้นะไป 2-0 ชนะทางมาดริดไปอีก2-0สำหรับผลงานที่ผ่านมาช่วงนี้ลิเวอร์พูลลงทำผลงานมาได้ยอดเยี่ยมจริงนะไม่มีที่ติเลยทีเดียวสำหรับทางด้านของลิเวอร์พูลนะฮะขยับไปดูสภาพความพร้อมของทีมและก่อนที่ลงสนามในค่ำนี้ทางด้านของเอเวอร์ตันก็จะมาระบบนะ 4-4-1-1 หน้าเป้า1ตัวในค่ำนี้จะใช้ทางด้านของคัตเบิร์ดและก็แนวรุกในค่ำนี้จะใช้ทางด้านของดูคูเล่นะฮะแนวรุกทางด้านของเอเวอร์ตันก็ถือว่าอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตานะฮะส่วนตัวที่บาดเจ็บในค่ำนี้ก็ถือว่านะฮะมีแต่น้ำเดิมหนุ่มที่บาดเจ็บมาก่อนนั่นแล้วสำหรับเอเวอร์ตันนะฮะส่วนทางลิเวอร์พูลในค่ำนี้ภายใต้การคุมทีมโดยนะอาร์เน่สล็อตเนี่ยนะจะมาในแผน4-3-3หนุ่มหน้าเป้า3ตัวในค่ำคืนนี้จะมีทางด้านของดาวินนูเยสและทางด้านของดุยดีเอสนะและก็อีกหนึ่งตัวโมฮัมเหม็ดซาลาห์นะฮะในค่ำคืนนี้แนวรุกทางด้านลิเวอร์พูลก็ถือว่าอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตานะฮะส่วนแนวรุกกลางๆในค่ำนี้จะมีทางโซบอตไลน์หนุ่มทางด้านของจอห์นโตนนะฮะและก็ทางด้านของ รอยอันเกลเบิร์ตในค่ำคืนนี้ก็ถือว่านะผมกองหลังเนี่ยก็ถือว่าหนาแน่นพอสมควรเหมือนกันสำหรับลิเวอร์พูลในค่ำคืนนี้รายกองเงื่อนไขที่ยกขึ้นมาเพียงแค่ 1.25 นะครับนี้เชื่อว่าลิเวอร์พูลบุกไปเก็บ3แต้มเนี่ยกลับบ้านได้อย่างสบายเพราะฉะนั้นแล้วสำหรับคู่แรกเนี่ยมองทางด้านของลิเวอร์พูลได้นะฮะส่วนคู่ที่2ในค่ำนี้จะเป็นทางของคริสตัลพาเลซเจอกับทางด้านของซิตี้นะอะไรก็เงื่อนไขในค่ำนี้ซิตี้ดูดีกว่า1ช่วงตัวนะฮะขยับไปดูผลงานแล้วกันนะผมว่าจะเป็นบ้างสำหรับผลงานที่ผ่านมาเอาเป็นว่าสถิติเฮด1เกมแล้วกันนะผลงานล่าสุดเลยซิตี้เอาชนะของคริสตัลพาเลซเนี่ยไปได้4-2นะก็ถือว่ามีประตูเกิดขึ้นค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยนะสำหรับคู่นี้เนี่ยนะเป็นเกมเปิดหน้าใส่กันทั้งคู่เลยแล้ว ส่วนผลงานทางคริสตัลพาเลซ5เกมที่ผ่านมานะผมก็ถือว่านะหลุดแพ้เพียงแค่1เกมและก็ชนะ1และก็ส่วนมากเนี่ยเสมอไปถึง3เกมเลยในผลงานล่าสุดก็ไปชนะทางของอีฟวิทาวไปที่1-1แรกก็ไปเสมอกับทางของนิวคาสเซิลนะไปที่1-1นะสำหรับผลงานที่ผ่านมาทางด้านของคริสตัลพาเลซฟอร์มช่วงนี้ก็ถือว่านะผมยังดูไม่ดีเท่าไหร่นะโดยภาพรวมเนี่ยนะยังแกว่งอยู่นะฮะส่วนผลงานทางซิตี้ล่ะเป็นไงบ้าง5เกมที่ผ่านมานะผมก็ถือว่านะยังกำลังแบบว่ากำลังจะคืนฟอร์มหรือเปล่านะแต่ว่าผลงานล่าสุดเนี่ยนะส่งชนะของนอตติงแฮมฟอเรสต์เนี่ยไปถึง3-0เลยนะก็ถือว่านะน่าจะกลับมาคืนฟอร์มนั่นแหละในค่ำคืนนี้เนาะโอเคนะขยับไปดูสภาพความพร้อมทางด้านของคริสตัลพาเลซในค่ำคืนนี้นะผมจะมาระบบนะผม 3-4-1-2 ภายใต้การคุมทีมโดยโอลิเวอร์กัสเนอร์เนี่ยนะและก็หน้าเป้า2ตัวในค่ำคืนนี้จะมีด้านของเอ็นเคเชียนะผมที่จะยืนคู่กับทางด้านของนองมาเกลต้านะในค่ำคืนนี้ทางด้านของคริสตัลพาเลซก็ถือว่าน่าสนใจแนวรุกในค่ำคืนนี้อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาส่วนตัวที่บาดเจ็บจะมีทางด้านของมาเชอุสนะฮะและก็อดัมบอตันและก็ทางชาลียัตในค่ำคืนนี้ก็ถือว่ามีแต่น้ำเดิมตรงที่บาดเจ็บมาก่อนหน้านี้แหละสำหรับทางของคริสตัลพาเลซนะฮะส่วนทางด้านของ ซิตี้ล่ะนะผมในค่ำคืนนี้จะมีใครลงสนามบ้างในค่ำคืนนี้จะวางแผนระบบ 3-2-4-1 นะผมหน้าเป้าหนึ่งตัวเนี่ยจะขาดใครไปไม่ได้อย่างทางด้านของเออร์ลิงฮาแลนด์นะฮะและก็แนวรุกในค่ำคืนนี้จะมีด้านของเดอบรอยแจ็คกิลิตและก็ทางด้านของชาวินโยนะและก็อีกหนึ่งตัวมีด้านของเจมิโดกูนะแนวรุกทางด้านของซิตี้ในค่ำคืนนี้บอกเลยว่าเต็มเปี่ยมแน่นอนนะในค่ำคืนนี้กำลังที่จะกลับมาคืนฟอร์มนะผมดูจากผลงานที่ผ่านมาแล้วก็ถือว่าถล่มทางด้านของนักเตะเป็นแบบเละเทะไปพอสมควรเลยนะเพราะฉะนั้นแล้วสำหรับคู่ที่2เนี่ยนะผมเงื่อนไขที่ยกขึ้นมาเพียงแค่1ตุ้งตัวในค่ำคืนนี้ทางด้านของซิตี้ต้องมี2ประตูขึ้นไปถึงจะสดชื่นเต็มในค่ำคืนนี้เชื่อว่าซิตี้นะผมบุกไปเก็บชัยชนะกลับบ้านได้อย่างแน่นอนนะฮะโอเคสำหรับคู่ที่2ในค่ำคืนนี้มองซิตี้นะฮะส่วนคู่ที่3ในค่ำคืนนี้ทางด้านของแมนยูเนาะจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของทางด้านของนอตติงแฮมฟอเรสต์นะอะไรก็เงื่อนไขในค่ำคืนนี้แมนยูยกขึ้นมาอยู่ที่1ช่วงตัวเมื่อเช้าเนี่ยอยู่ที่ 0.5 นะตอนนี้ขึ้น1ตัวแล้วนะฮะขยับไปดูผลงานทางด้านของสถิติเฮดด้วย2เกมที่ผ่านมาเนี่ยผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะมาในผลงานล่าสุดก็เป็นทางด้านของแมนยูนะผมที่เอาชนะทางด้านของนอตติงแฮมฟอเรสต์เนี่ยไปได้1-0เล่นนอกบ้านด้วยนะฮะก็ถือว่าทำผลงานยอดเยี่ยมเหมือนกันนะฮะอย่าผลัดกันแพ้ผลัดชนะมานะฮะส่วนผลงานทางด้านของแมนยู5เกมที่ผ่านมาเนี่ยนะผมหลุดแพ้ไปเพียงแค่1เกมนะผมและก็ชนะไปถึง3และก็เสมอ1ในผลงานล่าสุดเนี่ยก็ไปแพ้ทั้งของอาร์นอนไปที่2-0นะและก็ผลงานอีกผลงานก็ไปชนะเอเวอร์ตันไปที่4-0นะฮะช่วงนี้ทางด้านของแมนยูก็ถือว่านะฮะทำผลงานยอดเยี่ยมเหมือนกันนะผมเพิ่งจะกลับมาคืนฟอร์มหรือเปล่านะฮะส่วนผลงานทางด้านของนอตติงแฮมฟอเรสต์นะผม5เกมที่ผ่านมาเนี่ยแพ้ไปถึง3เกมเลยนะผมและก็ชนะเพียงแค่2เกมในผลงานล่าสุดเนี่ยไปแพ้ทางด้านของแมนซิตี้ไป 3-0 และก็ไปชนะกับทางด้านของอิปสวิชทาวน์ไปเพียงแค่1-0นะสำหรับผลงานที่ผ่านมาทางด้านของนอตติงแฮมฟอเรสต์ก็ถือว่านะยังจะกลับมาคืนฟอร์มเนี่ยอีกอย่างเหมือนกันนะฟอร์มช่วงนี้ยังแกว่งๆอยู่เหมือนกันเอาแน่เอานอนไม่ได้เหมือนกันสำหรับนอตติงแฮมฟอเรสต์ในค่ำคืนนี้เนาะ ส่วนครับผมขยับไปดูสภาพความพร้อมของทีมแล้วกันนะก่อนที่จะลงสนามในค่ำคืนนี้ทางด้านของแมนยูเนาะคาดการณ์ในค่ำนี้จะมาดบนะ 3-4-2-1 นะเป้าหนึ่งตัวในค่ำคืนนี้จะใช้ไปทางด้านของเซิร์ซี่นะแรก็นะครับแนวรุกในค่ำนี้จะมีคาดมาคาเลสฟอร์ดที่จะยืนคู่กับทางด้านของเฟอร์นันเดสนะผมและก็กองกลางจะมีด้านของคาเมโลที่ยืนคู่เจ้าหนูไมนูในค่ำนี้ก็ถือว่าอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตานะฮะสำหรับทางด้านของแมนยูในค่ำคืนนี้ส่วนตัวที่บาดเจ็บจะมีด้านของจอห์นนี่อีแวนและทางด้านของลูชอทางด้านของ ริเบเลฟนะในค่ำคืนนี้ทางด้านของแมนยูก็ถือว่านะไม่ส่งผลกระทบต่อทีมเหมือนกันนะผมเป็นอะไรที่ได้เปรียบมากเหมือนกันสำหรับทางด้านของแมนยูในค่ำคืนนี้ส่วนทางด้านของนัทเทียมเฟรดในค่ำวันนี้คาดการณ์นะผมจะมาดบนะผม 4-2-3-1 นะผมหน้าเป้าหนึ่งตัวในค่ำคืนนี้จะขาดใครไปไม่ได้อย่างทางด้านของควีนบูดนะแนวรุกตัวเก่งตัวเก่าของเขาเองนะสำหรับทางของนัทเทียมเฟรดในค่ำคืนนี้ส่วนกองกลางรุกในค่ำนี้จะมีด้านของแอนเดอร์สันกิฟไวและทางด้านของอัลดอยในค่ำคืนนี้ก็ถือว่าอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาส่วนตัวที่บาดเจ็บมีเพียงแค่2รายมีด้านของดานิโลและก็ทางด้านของอิบราฮิมนะในค่ำคืนนี้ที่บาดเจ็บมาก่อนหน้านี้แล้วก็ถือว่าไม่ส่งผลกระทบต่อทีมนะในค่ำคืนนี้เนี่ยสภาพแรงจูงใจในค่ำคืนนี้ผมยังมองว่าทางด้านของแมนยูเนี่ยนมกำลังที่จะกลับมาคืนฟอร์มนะและก็ค่ำคืนนี้ได้เปรียบได้ในบ้านตัวเองด้วยนะในค่ำคืนนี้บอกเลยว่าขุมกำลังเนี่ยค่อนข้างที่เต็มเปี่ยมพอสมควรเลยเชื่อว่าในค่ำคืนนี้ทางด้านของแมนยูเนี่ยนะฮะไม่แพ้คาบายหน่อยนะผมหนึ่งน้อยๆเนี่ยต้องมียกนะผมหรือว่าจุดชิงไปหูข้างหนึ่งนะเพราะฉะนั้นแล้วถ้าจะไปให้แบบว่า ปลอดภัยที่สุดเนี่ยแนะนำให้ไปที่ 0.5 แล้วกันสำหรับทางด้านของแมนยูในค่ำคืนนี้เชื่อว่าไม่แพ้ในบ้านนะฮะสำหรับคู่ที่3เนาะขยับไปดูคู่ที่4นะครับวันนี้ทางด้านของแฟรงก์เฟิร์ตนะจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของทางด้านของเอาบวกนะสำหรับคู่นี้ทางด้านของแฟรงก์เฟิร์ตยกขึ้นมาอยู่ที่1ช่วงตัวนะฮะขยับไปดูผลงานทางด้านของสถิติ head to 2เกมที่ผ่านมาเนี่ยผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะมาผมเป็นเกมบ้านใครบ้านมันนะผลงานล่าสุดก็เป็นทางของแฟรงก์เฟิร์ตที่เอาชนะไปได้3-1และก็1ผลงานเอาบวกเอาชนะไปได้2-1ก็ถือว่าเราเชียร์กันมาทั้ง2เกมเลยนะฮะส่วนผลงานทางด้านของแฟรงก์เฟิร์ต5เกมที่ผ่านมาเพิ่งจะหลุดแพ้เพียงแค่เกมล่าสุดดันไปแพ้ให้ทางด้านของ RB ไลป์ซิกไป3-0และก็ไปชนะทางของไอเดนเฮลไปอีก4-1นะก็ถือว่าทำผลงานยอดเยี่ยมสำหรับแฟรงก์เฟิร์ตในค่ำคืนนี้เพิ่งจะมาสุดแพ้เพียงแค่เกมล่าสุดนะฮะส่วนผลงานทางเอาบวกเราเป็นไงบ้าง5เกมที่ผ่านมาเนี่ยน้องก็ชนะไป2เกมนะผมแพ้1และก็เสมอไปถึง2เกม5เกมที่ผ่านมาก็ถือว่าหลุดแพ้ไปเพียงแค่เกมเดียวในผลงานล่าสุดเนี่ยไปเสมอกับทางของอาคารุสนะผมไป1-1และก็ไปชนะของโบคุมไปเพียงแค่1-0เชื่อว่าในค่ำคืนนี้ทางด้านของแฟรงก์เฟิร์ตนะฮะในค่ำคืนนี้ฟอร์มดูค่อนข้างที่แบบว่าจี๊ดจ๊าดพอสมควรเลยนะเชื่อว่าในค่ำนี้ทางด้านของแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยเราไม่แพ้แน่นอนนะในค่ำคืนนี้เชื่อว่าต้องปลู2ประตูต้องมีเห็นนอนสำหรับทางแฟรงก์เฟิร์ตในค่ำคืนนี้เชื่อว่าไม่แพ้คาบ้านนะฮะส่วนคู่ที่5ในค่ำนี้ AS โรม่าเนาะจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของทางด้านของเลเช่นะอะไรก็เงื่อนไขในค่ำคืนนี้โรม่ายกขึ้นมาอยู่ที่1ช่วงตัวนะฮะขยับไปดูผลงานทางด้านของสถิติ head 1เกมที่ผ่านมาล่าสุดเลยที่เคยเจอลาเลเช่ในค่ำคืนนั้นได้เปรียบเล่นว่าเองก็เสมอกันไปที่1-1ก็ถือว่าไม่มีประตูเกิดขึ้นเองนะฮะส่วนผลงานทางด้านของ เอสโรม่านะผม5เกมที่ผ่านมาเนี่ยฟอร์มช่วงนี้บอกเลยว่าค่อนข้างจะเละไปพอสมควรเหมือนกันนะ5เกมที่ผ่านมาเนี่ยสะกดคำว่าชนะเนี่ยยังไม่เป็นเลยสำหรับโรม่าในผลงานสุดไปแพ้ทางด้านของอาตาลันตาไป 2-0 ไปแพ้ทางนาโปลี 1-0 ไปแพ้ทางของโบโลญญาไปอีก3-2 เชื่อว่าในค่ำคืนนี้เอสโรมาเนี่ยฟอร์มยังแบบว่ายังแกว่งๆอยู่นะยังไม่แน่ไม่นอนเหมือนกันนะฮะส่วนผลงานทางด้านของเลเช่เป็นไงบ้าง5เกมที่ผ่านมาเนี่ยชนะไป2เกมแพ้1และก็เสมอ2 5เกมที่ผ่านมาหลุดแพ้เพียงแค่เกมเดียวเชื่อว่าในค่ำคืนนี้ทางด้านของเลเช่จะบุกไปเจอกับทางด้านของโรมานะโรมาในค่ำคืนนี้เปิดมา1ชุดตัวเนี่ยน่าจะมั่นใจในฟอร์มตัวเองนั่นแหละนะและก็ขุมกำลังในค่ำคืนนี้น่าจะปรับเพี้ยนแปลเพี้ยนใหม่นะสำหรับค่ำคืนนี้ทางด้านของโรมานะต้องมี2ประตูขึ้นไปถึงจะสดชื่นเชื่อว่าในค่ำคืนนี้ทางด้านของโรมาไม่แพ้คาบ้านนะผมในน้อยหนึ่งต้องมี1ประตูถึงจะยืนพื้นได้สำหรับโรมาในค่ำคืนนี้ถ้าให้ไปปลอดภัยที่ 0.5 แล้วกันนะตูมเดียวเนี่ยหูไปข้างหนึ่งนะก็ถือว่าอยากสดชื่นเนาะประมาณนี้สำหรับคู่ที่5ส่วนคู่ที่ 6 ในค่ำคืนนี้น้องก็จะเป็นทางด้านของคิโรนาน้องจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของทางด้านของเรอัลมาดริดนะและก็เงื่อนไขในค่ำคืนนี้มาดริดนมดูดีกว่าอยู่ที่ 0.5 นะผมก็ถือว่าน่าสนใจนะขยับไปดูผลงานทางด้านของสถิติเฮด2เกมที่ผ่านมาเป็นทางด้านของเรอัลมาดริดเอาชนะไปทั้ง2เกมเลยและผลงานล่าสุดก็ถล่มทางด้านคิโรนาไป4-0และก็1ผลงานมาดริดถล่มทางคิโรนาคาบ้านไปอีก3-0ก็ถือว่าคู่นี้เนี่ยนะผมเป็นเกมแบบว่าเปิดหน้าใส่กันทั้งคู่อยู่แล้วนะและก็นะทางด้านของคิโรนาเนี่ยค่อนข้างจะโดนยำเละไปพอสมควรนะผมส่วนผลงานทางด้านของคิโรนาหลักเป็นไงบ้างนะผม5เกมที่ผ่านมาเนี่ยชนะไปเพียงแค่2เกมเสมอ2และก็แพ้ไปเพียงแค่1เกมในผลงานล่าสุดไปเสมอกับทางด้านของโรโกเยสนะไปอีก0-0และก็ไปเสมอทางของบีลาริวไปที่2-2และก็1ผลงานไปแพ้ทางด้านของสโตมการ์ดไปอีก1-0 3เกมที่ผ่านมาเนี่ยนะผมหาชัยชนะยังไม่เจอเลยสำหรับคิโรนานะฮะส่วนผลงานทางด้านของเรอัลมาดริด5เกมที่ผ่านมาเนี่ยก็ถือว่านะผมหลุดแพ้เพียงแค่2เกมและก็ชนะไปถึง3ในผลงานล่าสุดเนี่ยไปแพ้กับทางด้านของบินเบานะไป 2-1 และก็ไปชนะทางเกตาเฟ่ไป 2-0 และก็ไปแพ้ทางของลิเวอร์พูลไปอีก2-0 เชื่อว่าในค่ำคืนนี้โดยภาพรวมดูจากผลงานแล้วมาดริดก็เทียบเท่ากับบอลกับทางด้านของคิโรนาเนี่ยก็ถือว่ายังห่างชื่อชั้นกันอยู่เหมือนกันนะเชื่อว่าในค่ำคืนนี้ทางด้านของเรอัลมาดริดนะผมบุกไปเก็บชัยชนะกลับบ้านได้อย่างสบายๆหน่อยและก็เงื่อนไขในค่ำคืนนี้ไม่ได้เยอะเกินไปนะผมและก็สภาพความพร้อมในค่ำคืนนี้ทางด้านของเรอัลมาดริดก็ถือว่าอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาไม่ว่าจะเป็นเอ็มบัปเป้ทางด้านของโรดริโก้และก็ทางดีแอสและก็ทางของอับบาเบเล่นะและก็ทางของจูดเบอร์นิงแฮมในค่ำคืนนี้ก็ถือว่าอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาสำหรับทางด้านของราชันชุดขาวในค่ำคืนนี้เชื่อว่านะผมไม่แพ้นอนนะผมต้องบุกไปเก็บชัยชนะกลับบ้านได้อย่างแน่นอนสำหรับคู่ที่ 6 ในค่ำคืนนี้มองทางด้านของมาดริดนะผมโอเคสุดท้ายแล้วนะผมก็เอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนแล้วกันนะและก็ใครที่สนใจนะผมอยากเข้าครอบครัวด้วยกันนะผมหรือว่านะผมอยากเข้ากลุ่มมาตามฟุตบอลสดเนี่ยนะผมก็สามารถแอดไลน์มาเลยผม @tm78 นั่นเองนะผมสำหรับวันนี้ผมก็เอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนแล้วกันนะผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะผมฟุตบอลไม่มีคำว่า 100% นะเล่นให้มีความสุขนะ